พระวรสารโดยท่านนักบุญมาระโก เมื่อเสด็จขึ้นจากเรือ พระเยซูเจ้าทรงแลเห็นประชาชนจำนวนมากก็ทรงสงสาร เพราะเขาเหล่านั้นเป็นดังฝูงแกะไม่มีคนเลี้ยง พระองค์จึงทรงเริ่มสั่งสอนเขาหลายเรื่อง เนื่องจากเป็นเวลาเย็นมากแล้ว บรรดาศิษย์จึงเข้ามาเฝ้าพระองค์ ทูลว่า สถานที่นี้เป็นที่เปลี่ยวและเป็นเวลาเย็นมากแล้ว ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้ประชาชนไปซื้ออาหารกินตามชนบทและตามหมู่บ้านรอบๆนี้เถิด พระองค์ตรัสตอบว่า ท่านทั้งหลายจงหาอาหารให้เขากินเถิด บรรดาศิษย์จึงทูลถามว่า พวกเราจะต้องไปซื้ออาหารสักสองร้อยเหรียญมาให้เขากินหรือ พระองค์ตรัสว่า ท่านมีขนมปังกี่ก้อน ไปดูซิ บรรดาศิษย์ไปดูแล้วกลับมารายงานว่า มีขนมปังอยู่ห้าก้อนกับปลาสองตัว พระองค์จึงทรงสั่งให้ทุกคนนั่งลงเป็นกลุ่มๆตามผืนหญ้าสีเขียว เขาก็นั่งลงเป็นกลุ่มๆ กลุ่มละหนึ่งร้อยคนบ้าง ห้าสิบคนบ้าง พระองค์ทรงรับขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวขึ้นมา ทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นมองท้องฟ้า แล้วทรงถวายพระพร แล้วทรงกล่าวถวายพระพร ทรงบิขนมปัง ทรงให้บรรดาศิษย์ไปแจกจ่ายให้กับประชาชน ทั้งยังทรงแบ่งปลาสองตัวแจกจ่ายให้ทุกคนด้วย ทุกคนได้กินจนอิ่ม แล้วยังเก็บเศษขนมปัง และปลาที่เหลือได้ถึงสิบสองกระบุงเต็ม จำนวนคนที่กินขนมปังครั้งนั้น มีผู้ชายถึงห้าพันคน ข้อคิดจากพระวรสาร ยอห์นกล่าวว่า พระเจ้าทรงเป็นความรัก ไม่ใช่ความรักเป็นพระเจ้า โลกของเราซึ่งมีมุมมองเรื่องความรักแบบผิวเผินและเห็นแก่ตัว ได้สลับตำแหน่งของคำ จึงทำให้เราสับสน โลกของเราคิดว่าความรักคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดี และเป็นเรื่องถูกต้องที่เราจะไขว่คว้า เอาความรักมาโดยไม่ต้องคำนึงถึงจริยธรรมและสิทธิของคนผู้อื่น นี่ไม่ใช่ความรักแท้ แต่ว่าเป็นความเห็นแก่ตัว พระเจ้าไม่ได้เป็นความรักประเภทนี้ ความรักแท้นั้นเป็นเหมือนพระเจ้าคือ ศักดิ์สิทธิ์ บริสุทธิ์ ยุติธรรม และสมบูรณ์แบบ ถ้าเรารู้จักพระเจ้าจริงๆ เราจะรักผู้อื่นเหมือนดังที่พระองค์ทรงรักพวกเรา